มาค่ะ สิพามาเบิ่งสีเก่าเฮานะคะ แตนหูรับตะใหม่ล่ะ บ่ขึ้นต่อบ่ อืม หากกล้วยก็มี โอ้ แต่ว่าดิน ดินแดงแดงดำดำเขาเอิ้นดินหยัง เป็นหินคือลูกรัง เห็นบ่ อืม อยู่นี่เขาใส่สปริงเกอร์น้อยเนาะ พากันอวยรถบ่ได้ พอสุวรรณแฮ่งอวยบ่ได้เลย ค่อย ค่อย อั่น ขยับเอาเทื่อละน้อย <laughs> นั่นนั่นต้นทุเรียนเขาเด้อนั่น <laughs> ดินแดงแดงดำดำ ขึ้นต่ออีกบัดนี้ สิไปงัดกันกับตอได้บัดนี้ งัดตอแตกพวกพระลุง แดดเริ่มมาแล้วทุกคน อ๋อ ก็ดึงรถไปจังสันต่ออีกไปจักคือ แดดมาแล้วค่ะ เข้าห้องก่อนเฮา ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ